โค้ชครับ Review K1600ให้หน่อยครับ
มานะเดี๋ยวผม Review ให้ K1600 เข้าใหม่ครับ TD Probike จัดให้ใครไม่ซื้อ TD Probike ซื้อเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เดิมไม่เป็น2รองใครมา K1600B Badger ตัวแกนอเมริกานะครับปี 2020 ไม่เคยมีบัตรเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันดูแข้งเครื่องสวยเลย ครับผมพร้อมของแต่งมีฝามีชุดกระเป๋ามานะครับซื้อเพิ่มปกติ K1600B ไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่าราคารู้สึกจะเป็นแสนอยู่นะครับผมไม่ชัวร์เดี๋ยวลองดู นะครับ ดูแข้งเครื่องสวยฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับครับผม รถเป็นชิวไฟฟ้าพร้อม เดี๋ยวดูได้เลยครับ ครับผมชิวไฟฟ้านะครับคันนี้ ครับปรับขึ้นลงได้เลยมีวิทยุฟังเสียงได้เลย
ก็เหมือนสายท่านที่บอกว่า
เป็นไงครับครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ 8,986 โลไมล์แท้อ่ะฟังเสียงเขาโยมเมื่อกี้ฟังเสียงไปอีกรอบนึงเดี๋ยวฟังเสียงรอบครับ เนียนๆคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอในราคานะครับ 869,000 บาทถูกกว่าป้ายแดงไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนเลยนะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ IB เน้นย้ำนะครับ TD Probike ไม่เป็น2รองใครเรื่องรับซื้อขาย Bigbike เช็คกันเข้ามา BM Triumph Harley ผมไม่เป็น2รองใครแน่นอนครับผมครับ